สวัสดีทุกคนนะครับผมผม GumballTH กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้กับเกม Princess Connect Redive โหมด Side Story นะครับผม แล้วก็คือโหมดเนื้อเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ ชื่อ แวมไพร์ฮันเตอร์ With อิลิยา จริงๆนะ ก็วันวันเสาร์นี่ วันนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหมวันที่หนึ่งนะไหนดูสิ ใช่นี่แหละวันเสาร์นี่แหละ โอเค กดไปเลย ใช่ อันนี้แล้วก็ผ่านไปแล้วรอบนี้มะ โอเค เราจะเริ่มต่อก่อนด่านสองโอเค อันนี้ก็
戦闘準備完了。
เรื่องนี้ก็เหี่ยดีอยู่แล้วนะครับ มันก็กดออโต้อย่างแนบเนียนอย่างไร้ที่ติ จริง
私についてきなさい。
ๆ มานี่ เอานี่ไงไปเลย ฮะ
余裕余裕。
ก็พลาดไปเลย โอเค
止まりなさい。
อ่ะ ก็ทำให้ตาย อย่างน้อยๆ
私の魅力
อย่างน้อยหนึ่ง นี่
優雅に決めるわ。
เอาไปกินนี่ไง
デストロ
โดน โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยเงี้ย
おお、こ、勝っちゃいました。
ก็สมบูรณ์ก็อยู่แล้วนั่นแหละน้อยโอ้โห ใช่วะ ก็เจ๋งดีแล้ว เราจะเริ่มด่านที่สามโอเค แค่นี้ก็ไม่เป็นไรน้อยหนึ่ง
戦闘準備完了。
แล้วก็เรื่องโหมด normal อะไรก็ช่างมันเถอะครับ ก็เรื่องอะไรก็นี้มันสนุกดีอยู่แล้วใช่ปะอันนี้วะ
私についてきなさい。
เอานี่ นี่ไง อืม แบบอย่างเรียบเนียน
次で最後です。
อันนี้ประสบการณ์ เออ เออ นี่ไง
優雅に決めるわ。デストロ
นี่ไง โดน อันนี้ลอยวะ เออ ใช่ ก็นี่ไง
信じられません。
ไม่รู้จะโดนด่าไว้ เอ้ย โอ๊ย ข้ามไปก่อน ขี้เกียจ โอ้โหย โอ้ ช่างมัน เห็นกิจการแบบนี้เปล่าอ่ะนะ
ミッションをクリアすると報酬がもらえますよ。
โอเค เสร็จ
頑張ってください。
เอาละ ทีนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเสียง เออ ใช่ โอเค พอละ ด่านที่สี่ อันนี้ง่ายก็แบบมีสั้นนิดหน่อยนะ
戦闘準備完了。
แล้วก็เรื่องยากๆนิดหน่อย อันนี้ <coughs> โอเค มาจนได้ เอ้ย นี่นี่นี่ เอาไปกิน เอ้ย เอานี่ จะไปไหน เอ้ย นี่ไปไหนเนาะโว้โห
優雅に決めるわ。デスト
นี่ไง โดน อาจจะเชื่อมเน็ตรูดอีกโอ้โหไม่ได้
こんな私でもやればできました。
เอ้ย ก็ไอ้นู้นไม่ได้หรอกนะเว้ยไอ้ว้าวอันนี้สวยดีใช่โอเคด่านที่ห้าก่อนอันนี้บางส่วนนะครับ
先輩の役に立てるかな。
ก็ แล้วก็มันจะเงาเงาหน่อยๆแหละอืมอาจจะขัน
頑張りますね。弱点見つけた。
เอ้ยนี่โอ้จะเลือดสู้ชีวิตแน่ๆ
避けたら許さないわよ。
เออนี่เป็นไง
これでどうだ。
นี่นี่ไปไป
次で最後。優雅に決めるわ。
โดนอีกนี่
デストロイヤ
ฮะอาจจะโดนบึ้มเอ้ยแม่
なんとか勝てました。今度
ก็แล้วงี้เป็นไงล่ะอันนี้ก็เริ่มขี้เกียจเอ้ยอันนี้น่าสนดีโอ้ยไม่เอาขี้ไม่เอาเนื้อเรื่องเลยขี้เกียจโอ้โห
イチコロよ。
อ่าฮะอันนี้ก็แง่เว้ยเออเฮ้ย
頑張りますね。弱点見つけた。
เอาเอานี่เอ้ย
レッツゴー。
นี่นี่ไงก็โดนซะอ้าว
最後まで頑張ろう。
อ้าวโดนตุ๊บอืมฮึ
避けたら許さないわよ。
นี่
優雅に決めるわ。
นี่ไปกินอืมอืมเออเฮ้อฮึม
デストロイ。ふっふん、当然よね。
เงี้ยอันนี้ก็ชนะเอ้ยอันนี้ก็พลาดตาเดียวโอเคเราจะถึงด่านที่เจ็ดก่อน
ドキドキしてきました。
แต่ไม่ร่าแต่ไม่ร่าเรืองเลยก็ช่างมันนะครับก็เดี๋ยวที่สำหรับผมแบบนี้มันตั้งนานแล้ว
私についてきた避けたら許さないわよ。もう一頑張り。
เออเอาไปกิน
次、行きます。
แต่คราวที่แล้วแต่เดี๋ยวขี้เกียจโอ้โห
次で最後。
นี่โดนตุ๊บตับเอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่
さあ、行くわよ。
โดนไปกินเออ
もう一頑張り。
ฮะตายไปรอบเลย
か、
อืม
勝った。私が。
โอ้โหใช่อันนี้แหละไม่เอาโอ้ย
ミッションをクリアして報酬をゲットしましょう。
เฮ้ย โอเคได้แล้วไหนดูสิอันนี้ปรับแสงโอ้ยโอเคด่านที่แปด
頑張っていこう。
นี่ไง ก็สนุกดีเป็นไม่ได้ กันแล้วแต่
私について避けたら許さないわよ。
เอ้ยนี่ไง อึ๊บ อ่า
行くわよ。余裕余裕。
อืม พอดีเลย อือนี่ มันอืด โอ้ย มันอึดอัดขนาดนี้ เร็ว นี่ไง โอ้โห
私たちの勝ち。バイバイ。
แจ๋ว โอเค แล้วก็ด่านที่เก้าไปแล้วเนาะเนาะด่านที่เก้าลืมไปเลยโทษที อาจจะรบกวนโทรนิดหน่อย
ドキドキしてきました。
เคแบบนี้หน่อยนะครับ ใช่นี่แหละไม่ก็อะไรก็ไม่รู้
きますように。
นี่ไง แล้วก็ตะพาดเลย นี่ไง เออ แจ๋วเว้ย
優雅に決めるわ。
เออ นี่โดน
デストロイ
นี่ไง แล้วก็อืดเลย แล้วก็ยากไปนิดหน่อยนะ
なんとか勝てました。今度。
แค่แค่นี้ก็เสร็จ โอ้ยไม่เอาเลยไม่เอาเรื่องก่อน โอ้โห ไม่ได้ ไอ้นู่นไอ้นี่นะ
頑張っていこう。
ก็ใช่แหละ ไม่ก็อะไรที่สำหรับกว่านิดหน่อยอะนะ มันเคยยังไงไม่รู้
私についてきちゃない見つけた。
เอ้ยนี่ เออ
余裕余裕。
อ่ะ
でどうだ。
นี่แน่ เอ้ย
終わらせるわよ。
นี่ไง โดนแหละ
優雅に決めるわ。デストロイ
นี่ อันนี้แหละ อันนี้จริงนะ โอ้โห
効率的に勝利できたわね。
โอเค แล้วก็เสร็จ อ่า ได้สิบเอ็ด โอเค โอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 ภารกิจลืมไปเลย ลืม ลืม ลืม
ミッションをクリアすると報酬がもらえますよ。頑張ってください。
โอ้โห แต่ทีละวนทีละครั้งนิดหน่อย อันนี้ก็โคตรฉลาดกว่าเดิมปกตินั่นแหละ
ドキドキしてきました。頑張りますね。
เออ นี่นี่นี่ ฮะ ตายไปรอบ
避けた許さ。
เฮ้ย นี่ไง โอ้โหย ตัวคมๆเอ้ย
優雅に決めるわ。デストロイ
ทำไมต้องอืดเอ้ย แน่ตายไปแล้วโอเค ก็โคตรฉลาดนิดหน่อยนะนะ
見た？私の勇姿。
อันนี้ก็บางส่วนนิดหน่อยแล้ว แล้วก็เดินอะไรสำหรับกว่าอะไรนี้ มาถึงจนอีกรอบโอเค
ドキドキしてきました。
อันนี้แหละ ก็สำหรับที่เห็น น้อยแล้วเอาทำไมเน็ตเออเชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้วโอเค เชื่อมแล้วโอ้ย ติดจังวะ
くわよ。
เฮ้ย เออนี่ เอาไปกิน เอ้ยนี่ เอ้ยนี่
優雅に決めるわ。デストロイ
อ้าวนี่เป็นไง
食らいなさい。
อ้าว แจ๋ววะ
なんとか勝てました。
ก็แค่อะไรกัน
今度は。
หน่อยๆ เคเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเค โอ้ยอะไรเรื่องในตำนานขนาดนี้ ก็เรื่องในตำนานก็ ไม่เจ๋ง ไม่เจ๋งไม่ยากอือฮึ เออนี่ เอาไปกิน โอเค นี่แน่
私の魅力最高
นี่นี่นี่โดน
ゲー
นี่แน่ นี่ ฮ่าฮ่า
おお、こ、勝っちゃいました。
ก็สุดยอดเอ๋ย แล้วจะถึงอีกรอบ อีกเหลืออีกแค่สองด่าน ด่านสิบสี่อือฮึ
イチコロよ。
โอ้ยทำไมต้องขันนี่วะ แล้วทำไมต้องดูฉลาดจริงๆ
私についてきなさい。
เออนี่ไม่โดนโอเค อืม นี่เอ้ยนี่ไง
いけ、あいちゃん。
แล้วถ้าจะโดนไหมนะ
優雅に決めるわ。
นี่เป็นไง
デストロイヤー。
เอออืดนี่ไง ไม่ยากอันนี้แหละ
私たちの勝ち。
และตอนรับนี่หน่อยนะ
バイバイ。
ก็แค่เรื่องอะไรก็สนุก จริงๆ ก็แค่นิดหน่อย โอเค อีกด้านสุดท้าย ด้านเหลืออยู่นะ โอ้
先輩の役に立てるかな。
แง่ละไม่ดี ก็คุงมั้งนะ
行くぞー。避けたら許さないわよ。
นี่เอา
だ
เออ นี่ไง
避けたら許さ。
นี่ไง แจ๋ววะ
落ち着いて。
โดนทำให้ตาย
優雅に決めるわ。
ไอ้นี่ ไอ้นี่เป็นไง
デストロイヤ
โอเค บางส่วนนิดหน่อยอะนะ แจ๋ว อันนี้เลยชนะ โอเค
当然よね。
โอ้ยไม่เอา ถัดไป เริ่มขี้เกียจ โอ้โห เออ เจอภารกิจใหม่นอใช่
ミッションをクリアして報酬をゲットしましょう。
เจ๋วว่ะมันเต็มเว้ย โอเคนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ก็คลิปเจอกันใหม่นะครับ สวัสดี